อร่อยมาก อร่อยอีหลีแบบ
อืมสวัสดีค่ะ น่ากินจังเลย
กินหม่าล่าประจำก็คือแบบที่ร้านเขาทำอันนี้แล้วมันอร่อยมาก
ไม่ได้ใส่อะไรครับ
อันนี้ใส่ซอสถั่วอุ้ยแต่ว่ามันหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วค่ะ ลูกสาว
ผสมสูตรนะครับ นี่แบบว่าสูตรเฉพาะของเขาเลย ใครที่ไม่อยากกินแบบสำเร็จรูปนะครับ
มันแสบอีหลีแอมกิน แอมว่าแอมว่าแอมลองมาเบิดแล้วอันนี้แสบที่สุด
ใส่ตามนี้เลยนะ
แล้วก็ใส่งาด้วย
น่ากิน
แล้วแต่คนชอบ มันก็หอมอยากได้หอมแบบหอมที่มันเป็นแบบหอมที่มันเป็นใบอะ
เสร็จแล้วครับ ครับใครจะ
มันเออ ที่จริงเขาต้องใส่ผักชีนะ
ทำตามก็
แต่ว่ามันหมด ประมาณนี้แหละ
ใครจะลองทำตามก็ทำตามด้วยครับ นี่เป็นซอสนี้ด้วย
ไม่อร่อยก็ว่าให้พี่โตโต้
ซอสพริก ไม่อร่อยว่าพี่โตโต้
ลองดูครับลองดู ใครอยากขับถ่ายดี ลองลองดูลองดู
สวัสดีค่ะ อันนี้เรามากินซุกี้นะคะ
ดูหลาย ๆ รอบน่ารัก
วันนี้เราทำเยอะไปใส่
สูตรชลธิชานะครับสูตรมีอะไรบ้างครับสูตร
ซอสถั่ว จะบอกว่าอันนี้อร่อยมาก อร่อยอีหลีแบบ กินหม่าล่าประจำก็คือแบบที่ร้านเขาทำอันนี้แล้วมันอร่อยมาก
ไม่ได้ใส่อะไรครับ
อันนี้ใส่ซอสถั่วอุ้ยแต่ว่ามันหมดแล้วอ่ะ
น่ากินเลยค่ะ
ผสมสูตรนะครับ นี่แบบว่าสูตรเฉพาะของเขาเลย ใครที่ไม่อยากกินแบบสำเร็จรูปนะครับ
มันแสบอีหลีแอมกิน แอมว่าแอมว่าแอมลองมาเบิดแล้วอันนี้แสบที่สุด
ใส่ตามนี้เลยนะ
แล้วก็ใส่งาด้วยแล้วแต่คนชอบ มันก็หอมอยากได้หอมแบบหอมที่มันเป็นแบบหอมที่มันเป็นใบอะ
เสร็จแล้วครับ ครับใครจะ
มันเออ ที่จริงเขาต้องใส่ผักชีนะ
ทำตามก็
แต่ว่ามันหมด ประมาณนี้แหละ
ใครจะลองทำตามก็ทำตามด้วยครับ นี่เป็นซอสนี้ด้วย
ไม่อร่อยก็ว่าให้พี่โตโต้
ลองดูครับลองดู ใครอยากขับถ่ายดี ลองลองดูลองดู
สวัสดีค่ะ อันนี้เรามากินซุกี้นะคะ พี่โตโต้บอกว่าทำน้ำจิ้มให้เขาวันนี้เราทำเยอะไปใส่
สูตรชลธิชานะครับสูตรมีอะไรบ้างครับ
ซอสถั่ว
รักมาก ๆ เลย น่าอร่อยมากเลยแม่ ๆ FC แฟนคลับ ดูลูกสาวปรุงนะคะ อะไรก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ คุณย่าชอบนั่นใส่กะปิกับพริกอะค่ะ เมื่อก่อนไปอีสานใหม่ ๆ ไม่รู้จักนะ ตอนหลังมาขนาดมากินที่บ้านเรายังใส่เลยนะคะ ใส่พริก ซอสพริกใส่กะปินะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ยจ้ะ อร่อยอร่อย อร่อยจริง ๆ <laughs> น้องแอมใส่ด้วยค่ะ ใส่ทุกอย่างต้องอร่อยแน่ ๆ เลยค่ะแม่ ๆ <laughs> ไม่อร่อยให้ว่าให้พี่โตโต้เน้อว่านั่น อืม น่ารักนะจ๊ะ ใส่ประมาณนี้แล้วอร่อยมากเลยนะ โอ๊ย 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 มาจากไหน อืม น่ารักมาก ๆ ฟังอีกทีว่าลูกสาวปรุงอะไรมา
แต่ว่ามันหมด ประมาณนี้แหละ
ใครจะลองทำตามก็ทำตามด้วยครับ นี่มีซอสนี้ด้วย
ไม่อร่อยก็ว่าให้พี่โตโต้
ลองดูครับลองดู ใครอยากขับถ่ายดีลองลองดูลองดูน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินสุกี้นะคะ พี่โตโต้บอกว่าทำน้ำจิ้มให้หน่อยวันนี้เราทำเยอะมากเลยใส่
สูตรชลธิชานะครับสูตรมีอะไรบ้างครับสูตร
ซอสถั่ว จะบอกว่าอันนี้อร่อยมาก อร่อยอีหลีแบบ กินหม่าล่าประจำก็คือแบบที่ร้านเขาทำอันนี้แล้วมันอร่อยมาก
อันนี้ใส่อะไรครับ
อันนี้ใส่ซอสถั่วอุ้ยแต่ว่ามันหมดแล้วอ่ะ
น่ารักเนาะ
ผสมสูตรนะครับ นี่แบบว่าสูตรเฉพาะของเขาเลย ใครที่ไม่อยากกินแบบสำเร็จรูปนะครับ
มันแสบทีนี้แอมกินแอมว่าแอมว่าแอมลองมาเบิดแล้วอันนี้แสบ
ใส่ตามนี้เลยนะ
แล้วก็ใส่งาด้วยแล้วแต่คนชอบ แล้วก็หอมยังได้หอมแบบหอมที่มันเป็นแบบหอมที่มันเป็นใบอะ
เสร็จแล้วครับ
เห็นแล้ว
นะครับ ใครจะ
มันเออที่จริงเขาต้องใส่ผักชีนะ
ทำตามก็
แต่ว่ามันหมด ประมาณนี้แหละ
ใส่เพิ่มอีก
ใครจะลองทำตามก็ทำตามด้วยครับ นี่มีซอสนี้ด้วย
ไม่อร่อยก็ว่าให้พี่โตโต้
ลองดูครับลองดู ใครอยากขับถ่ายดีลองลองดูลองดู
น่ารักเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินสุกี้นะคะ พี่โตโต้บอกว่าทำน้ำจิ้มให้หน่อยวันนี้เราทำเยอะมากเลย
รู้แล้วรู้อีกน่ารักนะคะ
ใส่
สูตรชลธิชานะครับสูตรมีอะไรบ้างครับสูตร
ซอสถั่ว จะบอกว่าอันนี้อร่อยมาก อร่อยอีหลีแบบ กินหม่าล่าประจำก็คือแบบที่ร้านเขาทำอันนี้แล้วมันอร่อยมาก
อันนี้ใส่อะไรครับ
อันนี้ใส่ซอสถั่วอุ้ย
ไม่อร่อยก็ว่าพี่โตโต้เด้อวันนะคะคลิปนี้เอาความน่ารักของลูกสาวมาฝากดูปรุงนะคะ
ผสมสูตรนะครับ นี่แบบว่าสูตรเฉพาะของเขาเลย
ไม่อร่อยไม่ว่าละเด้อแม่แม่ FC
ใครที่ไม่อยากกินแบบ
นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ดูไปยิ้มไปค่ะแม่แม่เอ้ยเอาความน่ารักของลูกสาว น้องแอ้มชลธิชาไม่อร่อยก็ว่าพี่โตโต้เด้อวันนั้นน่ารัก ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC แฟนคลับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณย่าจันหอมนะคะ ขอบคุณค่ะ